เออ
เอาใหม่ก็ได้
อะจะโชว์ปู่เหรอ
โอ้โอ้ลอยลอยเลย
ไหวไหม
ไหว
ไหวนะไม่เหนื่อยเหรอ เมื่อกี้เพิ่งว่ายมาถึงเลยนะ <coughs> จะโชว์ปู่ใช่ไหม
เออ
เอาไหวก็ไป
ถ้าหนูพร้อมแล้วหนูจะไปเลยนะ
เออ ถ้าพร้อมแล้วก็ action เลยนะ
หนึ่งสองสามเลย
อื้อหือเด็กหญิงศิลปภาษาป.1นะครับ โรงเรียนบ้านหนองขุนศรีศิลปภาษาแข่งกล้า ศิลปภาษาแข่งกล้า อ่ะ เอาลงมาหน่อยก็ได้ อ่ะ ลงมาหน่อย หืมหืม
เออเออ
นี่ว่ายกบหรือว่ายเขียดเนี่ย
ก็ลุกขึ้นใกล้ๆเหรอ
มันลบแล้วมันไปหอดพุ่นหมดเลย
เสียหมดนะ
เออ
โอ้ยดีแน่เลย
หลายรอบแล้ว
กำลังดีเออโอ้กำลังดีแล้ววะเออเออเออกำลังดีแล้ววะเออโอ้กำลังดีเด้อ
โอ้ยังหันหน้ามายิ้มให้กล้องอีกฮะ
มาพังเลย
โอ้ยังชูมือ ยังชูมือสู้ๆอีกเอาเอาโอ้โอเคโอ้โหสุดยอดมาก โอ้โหดูสิเนี่ยหนูมาไกลแค่ไหนดูสินู่นน่ะโอ้โห10 เมตรเลยนะนี่เอ้อเอ้อ
ได้20 เมตร
โอ้โหเนี่ยช่างภาพยังเหนื่อยแทบแย่เลยเนี่ย
น้ำมูกไหลเลย
โอ้ช่างภาพตามถ่ายภาพเหนื่อยแทบแย่เลย โอ้ โอ้ สุดยอดเลย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยด้วย ตรงนี้มันมีไม้นะ
เดี๋ยวหนูจะลองดำน้ำไปดูนะ
ดำน้ำไปดูไม้เหรอ นี่ดำน้ำด้วย นี่ เจอไม้ไหม เจออะไรใต้น้ำไหม
เจอ
มาเจอสับบ่ เจอไม้ไผ่ <laughs> ปะ พอละกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ ได้ผลงานดีมาก ปะขึ้นฝั่ง ตีขาวเบานะมันระวังมีไม้แถวนี้
ขาหนูไม่ถึงแต่ไม้หนู
อ่ะเขาจบคลิปหน่อยหันหน้ามา บรรยายหน่อย
บ๊ายบาย
พบกันใหม่
พบกันใหม่นะครับ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
อืม